วอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและลงมาดูให้มันถึงที่หน่อยเถอะ ก็ประมงมันไม่ไหวละมันไม่ไหวทุก นี่ละระบบประมงมัน ไปกันไม่รอดอยู่แล้ว
เสียใจทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะเพราะดูแลมาต้องนานแล้วไง แต่ไม่รู้จะทำยังไงได้
ถ้าเรือผมยังได้ออกเหมือนแต่ก่อนนะเหตุการณ์ตรงนี้ก็คงไม่เกิด ผมไตแทนครับ ก็เรือมันพอมันจอดมานานหลายปี มันไม่มีคนเฝ้าอ่ะ บางที ก็ไม่ได้ลงมาดูทุกวันบางทีก็ลงมาดูแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นด้วยความฉุกเฉินไงแล้วไฟฟ้าลัดวงจรเราก็ไม่รู้ว่าพอมันเป็นพวกเรือมันก็เป็นเชื้อเพลิงดีอยู่แล้วพอไฟฟ้าลัดวงจรหน่อยมันก็ ลาม ไฟฟ้าลัดวงจรลำเล็กแต่ก็ พอมันไหม้อยู่ลำแล้วก็พุ่งขึ้นมาไหม้สองลำเลยแล้วว่าพอมันไหม้ปุ๊บเราก็ไม่รู้จะทำไงละก็ไม่มีปัญญาจะทำอะไรได้ เนี่ยมันก็ต้องเสียหายแบบนี้เราก็ไม่มีก็น่าได้แต่นั่งมองอ่ะแหละคือเจ้าของก็ได้แต่นั่งมอง แล้วจะทำยังไงอ่ะ แล้วก็อยากให้รัฐบาลลงมาช่วยดูแลหน่อยได้ไหม
ชื่อหลักค่ะ ตอนนี้มีสามลำค่ะ สืบทอดมาจาก พ่อกับแม่ อายุต้องแปดสิบกว่าแล้ว ก็เลยทำไม่ไหว วิ่งเอกสารไม่ไหวอย่างเงี้ย
ถ้าว่าคสช.ไม่ลงมาจัดระเบียบแบบนี้เราก็คงไม่เป็นเช่นนี้ เพราะเรือ
ช่วงช่วงช่วงเรือจอดนะ ถ้าเรือออกทำการประมงไม่มีไม่มีที่จะมีข่าวแบบนี้ออกมาเลย ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ เพราะมันมีถ้าเรือออกปุ๊บมันมันจะมีคนงานดูแลตลอดทั้งวันอย่างเงี้ย มันก็มีอะไรเกิดขึ้นก็จะ รวดเร็วมันจะไม่ไหม้ถึงขนาดนี้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดเกิดบ่อย ที่ประแสก็เคยเกิดเมื่อไม่ได้ออกเนี่ยผมจอดมา หกเจ็ด ปีแล้ว ถ้าผมได้ออกเหมือนแต่ก่อนนะเมื่อสมัยคสช.ยังไม่มาเหตุการณ์ตรงนี้ก็คงไม่เกิด หดหูละ หดหูหดหูใจเลยอะบางครั้งโอ้โหคิดท้อแท้เราทำมันมา เราอุตส่าห์ทนุถนอมมาแบบเป็น ไอ้มรดกของพ่อแม่อยากจะทำให้มันนั่นนะ กะถึงไม่ได้ดีอ่ะแค่พอได้ออกได้อะไรได้ เลี้ยงได้ตัวเองได้นิดๆหน่อยๆก็ได้ก็ยังดีแล้วยังมาเป็นแบบเนี้ย ทำไงเนี่ยเงินทองก็ไม่มีเรือก็ไม่ได้ออก อยากให้รัฐบาลมารับซื้อไปที่ว่าเออเราจะได้ ทุเลาไปจะได้ไม่ต้องดูแลจะได้ไม่เป็นภาระไง
จะได้ไป ทำอาชีพอย่างอื่นได้เดินหน้าต่อได้
อย่างเงี้ยก็อย่างสภาพนี้เอาเอาเงินตรงไหนไปทำเอาเงินตรงไหนไปซ่อมไม่มีปัญญาหรอกนะก็ไม่ซ่อมก็ไม่มีไม่มีหนทางจะซ่อมไม่มีอะไรจะจะซ่อมแล้ว
จะไม่ซ่อม ไม่มีไม่มีทุนจะซ่อมแล้ว
ทั้งที่พ่อแม่เขาสืบทอดมาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าโตมากับประมงอ่ะแต่ยุคลูกเต้าเนี่ยต้องมาจบชีวิตกับรัฐบาลอ่ะ ถ้ารัฐบาลออกกฎเกณฑ์กฎหมายแบบนี้แล้วมันประมงจะเดินยังไง อยากบอกเลยนายกอ่ะให้นายกลงมาดูแลหน่อยเถอะให้มาดูด้วยตาเองเลยตาตัวเองเลยว่าว่าชาวประมงเขามีความทุกข์และความลำบากแค่ไหนอยากจะบอกมากเลยนะกับนายกอ่ะขอให้นายกมาเอาไปเถอะ เรือเนี่ยมาเอาไปเถอะทำกันไม่ไหวอยู่แล้วไม่ว่าเฉพาะผมนะคนอื่นเขาก็เหมือนกันนะเขาก็ไม่รอดเหมือนกัน เขาก็ไม่ไหว แล้วถ้ายิ่งมาออกกฎหมายทุกวันเนี่ยกฎหมายอะไรก็โอ้โหมันแรงมาก คือบางครั้งอ่ะมันก็ คือเนี่ยให้มาดูได้เลยที่ระยองเนี่ยเหมือนกันนะที่ไหนก็เหมือนกันนะดูเนี่ยทำกันไหวไหมทุกวันเขารอนายกคนเดียวแหละ รออยากให้นายกมาดูแลให้มาซื้อไปเถอะ เอาไปทำปะการังให้ปลาอยู่ก็ได้อยากให้ทรัพยากรทะเลดีอ่ะ เอาไปเถอะเอาไปให้มันหมด เราจะได้ไปหาอาชีพอื่นทำมั่ง ถ้าว่ากฎหมายมาแบบนี้ประมงยังไงก็ไปไม่ได้มันไปไม่รอด
และนี่คือ หนึ่งในหลายพันครอบครัวชาวประมง ที่หมดอาชีพ เรือต้องจอด ขาดแคลนแรงงาน ขาดสภาพคล่อง และยอมแพ้ต่อกฎหมาย ทุกวันนี้ ในความภาคภูมิใจของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาการทำประมง เรือประมงหลายลำจอดรอความหวัง การรับซื้อเรือคืนจากรัฐ หรือการนำเรือออกนอกระบบ อาจเป็นทางออกเดียว ที่ทำให้พวกเขาเหล่านี้ มีทางก้าวเดินต่อไป
ประมงไทยรายวัน ขอขอบพระคุณที่อนุญาตให้ทางเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวผลกระทบจากกฎระเบียบมากมายต่ออาชีพชาวประมง ร่วมสนับสนุนพี่น้องชาวประมงไทยต่อไป